คารัวเนี่ยภาษาเขมรเห็นไหมคะภาษาเขมรจะได้รับอิทธิพลจากภาษาฮินดีนะคะมาเยอะมากเลยโดยเฉพาะเวลาเราจะพูดภาษาฮินดีเนี่ยเราจะต้องมี R R R อ่าดังนั้นเวลาเราจะพูดว่าบำเพ็ญทุกขกิริยาภาษาไทยก็จะบอกว่าบำเพ็ญทุกกิริยา บำเพ็ญทุกกิริยาแต่ถ้าเราเติม R ลงไปอ่าเราก็จะมาบำเพ็ญทุกขกิริยาเห็นไหมทุกขกิริยานะดงคสิรินะคะอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นจะต้องมีคำว่า R ลงไปทุกตัวนะคะที่มีลักษณะเหมือนเลขแปดนำหลังนั่นเองอันนี้จึงจะถือว่าเป็นภาษาฮินดีแท้นะคะอ่าอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นตัวนี้นะคะที่พระสมณะโคดมเนี่ยนะคะหรือนักบวชโคดมเนี่ยท่านไปบำเพ็ญทุกขกริยาเนี่ยในถ้ำดงคสิริหกปีเนี่ยไม่กินน้ำนะคะหกปีไม่ดื่มอาหารหกปีเลยจนทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยผู้สู้ผอมดังนั้นเรามาศึกษาปรัชญานะ philosophy นะคะเรามาศึกษาปรัชญาที่ได้จากพระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญทุกขกิริยานี้ว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านเป็นเจ้าชายอยู่ในวังมีนางสนมกำนันมีอาหารมาปรนเปรอมีเพชรนิลจินดาทองหยองเป็นเจ้าชายเป็นมงกุฎราชกุมารต่อไปก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิแต่ท่านทรงไม่เลือกเพราะท่านเห็นคนแก่และคนตายและท่านก็เลยไม่อยากแก่และไม่อยากตายแต่พอเราท่านมารู้ความจริงแล้วท่านก็รู้ความจริงว่าทุกคนต้องแก่และต้องตายนี่ก็คือความจริงหรือเรียกว่าสัจธรรมที่ทุกคนจะต้องหมุนไปตามกงล้ออย่างนี้นะคะดังนั้นท่านก็เลยถือออกบวชนะถือเพศบำเพ็ญพระพรหมจรรย์ในการออกบวชเพื่อที่ท่านจะมีชีวิตอมตะนั่นเองนะคะดังนั้นจุดแรกเลยที่ท่านจะต้องไปเลยก็คือถ้ำดงคสิรินะคะในปัจจุบันอยู่ที่รัฐพิหารประเทศอินเดียนะคะท่านไปบำเพ็ญทุกข์อยู่ที่นั่นเรื่องที่เราได้จากการบำเพ็ญทุกขกิริยานี้คือหนึ่ง ความอดทนอดกลั้นหกปีที่ไม่กินข้าวไม่ดื่มน้ำอดทนอดกลั้น สองการเสียสละ ความเสียสละอุทิศตนเพื่อที่จะหาทางพ้นทุกข์นะคะสาม